และในโลกนี้มีวิชาปีหน้าอยู่มากนักจากอาณาจักรจะภาคเพียร แล้วไม่รู้ว่าจะเรียนกับครูที่ไหน หนึ่งสัปดาห์สืบหาครูปีหน้าอยู่อันใดยังนักใจมิสามารถ พบผู้ประสาทมาเป็นครูโอใจเราหรือกะวุ่นวาย โอ้เปียกเอ้ยเปียกเอ้ยคิดกังวล ตอนนี้หนักใจเรื่องสถานที่เรียนหนังสือพี่ และใจเราหรือกระวุ่นวายกันนั้นให้คิดกังวลใจ พ้นวิชาใด พี่น่าเรียนแล้วไปสวยรู้ จึงพินิจตอนนี้กระผมคิดที่จะหาครูมาปรึกษากันดู โอ้บ่าวมาแล้วสู้กันฟัง พี่พูนแก้ว พี่เปียก7 วันผ่านพ้นไปตอนนี้กระผมสืบหาสถานที่เรียนเรายังไม่พบสถานที่เรียนเลยพี่พูนแก้ว ทำไมสถานที่เรียนปัญหายากเย็นแบบนี้7 วันผ่านไปยังไม่ได้ที่เรียนเลย ถ้าว่าน้องไม่พบที่เรียนให้น้องไปเที่ยวจังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรอำเภอลังสวนละแม่ควายอันที่เรียนลุย ที่เรียนหนังสือแล้วพี่ไม่ที่เรียนม่อนทองนี่ ก็แลกเรื่องเรียนหนังสือกว่าใจฮะ ก็ถูกต้องเลยพี่ปูนแก้วกระผมสืบหาสถานที่เพื่อที่จะศึกษาหาความรู้ประดับบารมีต่อไปในวันข้างหน้า ต่อไปเนี่ยครบ1 ปีกระผมจะต้องเดินทางกลับไปยังพระนคร อภัยสาลีเพื่อที่จะให้ประชาชนเขาเป็นคนเลือกว่าใครจะได้เป็น องค์พระราชาต่อไประหว่างกระผมนุศาสตร์แล้วก็พระเชษฐานุสิทธิ์ นี่มันเป็นปัญหาที่สุดตอนนี้ผมยังไม่มีสถานที่เรียนเลย แต่ก่อนอื่นก่อนไกลผมอยากที่จะถามพี่ปูนแก้วว่าเรียนวิชาอะไรดีที่สุดครับพี่ คือกว่าใจตรงใช่ว่าเรียนวิชาอะไรดีที่สุดถูกต้องครับพี่ แต่วิชาที่ดีที่สุดนี่พี่คิดว่าทุกวิชาดีกันหมด ยกตัวอย่างเช่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เราเรียนคณิตก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง เรียนวิชาประวัติศาสตร์ก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง เรียนวิชาภาษาไทยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพี่คิดว่าเรียนทุกวิชานี่ดีหมดแต่ว่าดีคนละแบบกัน นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ดีหมดแต่ว่าดีคนละแบบกันยกตัวอย่างเช่นบุคคลในสังคมนี่ก็ดีไม่เหมือน ทหารก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ตำรวจก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง พยาบาลก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพระก็ดีไปอีกแบบหนึ่งทุกตำแหน่งทุกหน้าที่นี่ดีหมดแต่ดีไม่เหมือนกัน โอ้แสดงว่าทุกอย่างดีหมดแต่มันดีคนละแบบไม่เหมือนกันใช่ ยกตัวอย่างเช่นพระนี่พระนี่ก็ดีดีแบบพระ สมมติว่าดีแบบพระดีแบบพระเขาดีแบบไหนถ้าดีแบบพระนี่ดีห่างเหิน ดีแบบพระนี่ดียังไงนะดีห่างเหิน ดีห่างเหินยังไงอ่ะ คือพระมันต้อง อยู่ห่างๆ พระนี่ดีห่างเหิน แล้วถ้าดีแบบทหารล่ะพี่ ดีแบบทหารดีแบบไหนอ๋อสมมุติดีทหารแบบนองนนนี่ก็คือดีแต่หัน ดีแต่หัน หันเลยไม่เนทหารซ้ายหันขวาหัน ทหารนี่ดีแต่หัน อ๋อทหารดีแต่หันครับ สมมุติว่าดีแบบหมอ ดีแบบหมอนี่คือ ดีแต่อม ดีแบบไหนนะดีแต่อม ทำไมดีแต่หมแบบหมออ๋อ โบเป็นหมอก็คืออยู่กับคนยิ่งไงพอคนยิ่งต้องทำโคลดทำทองถึงดีแต่อมนะคือหมอดมแต่พอละพอละพอละ You shut up your mouth หยุดพูด สมมุติว่าดีแบบครู ดีแบบครูนี่ดีแต่หึง จริงๆนะดีแบบหมอเนี่ยต้องดีแบบแต่หึงนะเพราะว่าหมอทำคลอดหมอต้องดีหึง ว่าชายนี่รู้จักขัดขานกูเล่งพิษดอกเอือน ถึงดีแบบไหนนั่งเนี่ยก็ต้องถามพี่ซักเลยว่าดีแบบไหน พี่ซักนี่กลัวหน้าดีแต่หำ ดีหำแกหาโชบไม่ก้องดำดำมันก้องแกข้าวข้าวดู ก้องรังซักอันถึงดีแบบผู้ใหญ่นี่ดีแบบผู้หลายเพียก ไม่เล่งนะอ๋อ ซอยก็ไม่แรง บ้าเขตไตกูแหละเปียก พี่เปียกนี่เป็นคนสนุกนะ นั่นทราบข่าวมาว่าเดินกลางป่าพระนาภัยเกิดอุบัติเหตุทำไมไม่ไปหาหมอเห็นว่าทากกบไข่ตัวแดงเปรบใครไม่ปลดออกไอ้เปียกมึง เห็นว่าทากกบไข่ เห็นว่ามันตีปลดออกมันไม่ใจยอมปลดออกใช่กับมึงไม่ปลดออกทากกบไข่ ก็คลานช่วย แล้วช่วยเคยช่วยท้าอันนี้ แล้วช่วยใช้ท้าแล้วเคยยัยว่าท้ากันลุยคบไม่นาใครรู้ปะทีอ๋อ กูได้รู้แล้วว่าเคยเข้าไว้คบกับท้า แล้วคุณกาดอุ่นแค่ตายไอ้เพียกเรา กาดอุ่นไล่เรื่อง มึงว่าแต่กูกาดอุ่นมึงก็กาดอุ่น กูกาดอุ่นไหนเลยมึงอันกาดอุ่นแรงว่ากูเลยอันเอ็นว่ามาแค่นี้ไปเช่าอยู่กับเมกาใกล้เหนียวล่ำเมกาใกล้เหนียวล่ำมันไม่รู้มาแต่น้อยปุ่นแกว่าก่อนกุยมาบ้านเมเอียดกูเวดันคาแกกันดิดเวลากันดิดพบเมกาใกล้เหนียวล่ำ เมกาใกล้เหนียวล่ำมันพอเอ็นกูตามทันที ตามว่าเพื่อมาเนาะ มาทำรอ มาอับคอ มาซอ กลับวันนอ เมกาเหนียวล่ามตามมึง แล้วใครแกได้รบกูช่วยเหนียวล่ามได้บอกหนึ่งกูตามแกลบไป มึงตามว่าเพื่อว่าแม่ค้าเหนียวล่ามนี่บอกเท่าดอ แล้วใครมึงตอบปะนั้นตามปะนั้นแล้วแกมาหน้าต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 าได้กับกูก่อนละเนี่ย แม่นโอเคตายกูเลย กูเจอมาบอกหนึ่งพอปอกไปถึงกลางคอกหนังยกมือไหว้อยู่ปะเนี่ย เฮ้ยตัดไม้ไผ่มาตั้งไว้นานลุมคลุกกลางคอกออกโรคชาติลงไป เป็นเหนียวล่ามใจกลางคอกปอกได้ถึงบอกหนังยกมือไหว้ แล้วดมจากกินดีอันก้องการดิดไอ้เนี่ย ก้องกินดีเพ่ก้องการดิด อันกูจบเลยดมจากแกหัวมากลางอันกินร้อยเมการวัดเสือแต่ลูกก้องปลากินแล้วติดกินแล้วติดกูซื้อมัดหนึ่งจริงไงกินแล้วติดติดใจอยู่ไม่ติดมือนี่ <laughs> ติดมือ โปะมือซ้ายติดมือซ้ายโปะมือขวาติดมือขวากูบัดวินไปติดหู เมื่อนั้น ไม่รู้เมการปิดยาแล้วไม่ตัวเดียวกูเมาตั้งทาดเลย พาไปทำไมเอ้ยพาไปดักนกกูนี่ บาติดเอาแรงกูแหละ นกอีตายมึงวะแล้วเซเว่นแกการดิดนี่พัฒนาหน้าค่ายรถเครื่องเร็วตอนนี้เซเว่นการดิดนี่พัฒนาค่ายรถเครื่องเร็ว พี่เปียกรู้ได้อย่างไรว่าเซเว่นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ก็ขายรถมอเตอร์ไซค์ ผมไปซื้อไส้กรอกสโมกกี้ใบ พนักงานเซเว่นถามว่าพรือเวฟไหมคะ ถึงมึงว่าพรือกลัวไม่ต้องพอดีของพี่มียามาฮ่าฟีโน่อยู่แล้ว พอกูเดินออกพนักงานโกทันทีพนักงานโกว่าพรือพี่รับบิ๊กไบค์เพิ่มไหม แล้วมึงว่าพลือกูไม่ต้องน้องพอดีของพี่มีคุรุสภาอยู่แล้ว ไอ้ไรคุรุสภารถโบราณรถคลาสสิกกัน มาเห็นไหมวัดเสาแต่เด็กไปกันเป็นชุมรุมชุมพรคลาสสิกสุราษฎร์คลาสสิกไปกันเป็นแถวครับรถ ซี่โลที่ใส่โลไม่ทิ้งซี่โลที่ใส่มันทิ้ง ซอยรถรายคลาสสิกพอไปถึงร้อยเลยเปิดเพลงควางกันหน้าเลยหนังตามสนามโรงเรียนเพื่อนพี่ช่วยน้อง เฮ้ยพวกสู้มาไอ้นายสู้มาทำไรกันเล่าเช้าเออลงมาแต่ไหนไรมายันแม่เอา ซอยเมาแล้วเลย เมาเมาแทงไส้พันจากลูกเรียนนะในคลาสสิก กูพามาเปิดวันนั้นแม่เท่าหนังยุนมาอยู่ในบ้านพวกสู้มาไอ้นายสู้มาทำไรกันลังเช้าเออลงมาไอ้นายยากันลาตากันแทงไส้พันทางบ้าน ถูกเอาแม่มือไม้เกียงนี่อ๋อ ถูกเอาเกียง เกบูแทงไส้ผ่านทางบ้าน นุกคุณแก้วนุกจริงบ้านมึงกูแหละจัดการอุ่นพี่น้องไม่เลื่อยเปียกนี่แล้วอันมาอยู่แก่บ้านพ่อช่วย มาอยู่บ้านพ่อช่วยมาเป็นคนชวนบ้านพ่อช่วย พ่อช่วยว่านุ่ยเปียกใส่หน้ากาไม่เดือดแล้วไอ้เปียกปลดมาเลย พ่อช่วยแกทราบว่าท่านหมดเลยในกันหน้ากาไม่เดินพอไอ้เปียกปลดเลยพบหน้ากาพบจิงจกตายเองอยู่ตวงในหน้ากา พบจิงจกเองไอ้เปียกว่า กูว่าเลวใช่แกมันไม่เดินบือคุณครับตาย <laughs> ไอ้ปรีดว่ามันเข้าใจว่าจิงจกอันขับหน้ากา ชวนพอช่วยช่องคนลักจิงจกตัวไม่ใช่ไหมพอช่วยนู่แกกันนุกกันจะลักจิงจกไอ้เปียก จับจิงจกตัวไม่ใช่ไปในนากาครึ่งวันแล้วนากายังไม่เดินพอช่วยว่านู่ใช่แกนากาไม่เดินไอ้เปียก ไอ้เปียกว่าโอ้ซาตัวไม่นี่ยังขับไม่จับที่ต้องรอเวลาสักเดียว ไอ้ปรีดว่า จิงจกกับนากาแล้วขาดอุ่น มึงว่าแต่กูขาดอุ่นเมียมึงก็ไม่ใจบายดีเท่าใด เมียกูขาดอุ่นตรงไหนไอ้เปียกฮะ เมียพี่ปูนแก้วเป็นยังไงพี่เปียกเล่ามาฟังหน่อยสิพี่เมียไอ้ปูนแก้วมันชื่ออีเพง ชื่ออะไรนะชื่อเพง เมียพี่ปูนแก้วชื่อเพง อันนี้ ชื่อมันตีหมาในวัดเลย ชื่อเพงอันนี้ชื่อเพง อีเพงเรามันไปเป็นคนรับใช้อยู่บ้านพี่สาวเล็กแม่ครัว อันสาวเล็กแม่ครัวเราอันเกมไม่ใช่ก็ได้ว่างว่างนี่เปิดร้านเสริมช่วย ร้านอะไรน้องเล็กบาร์เบอร์ อ๋อเปิดร้านตัดผมบาร์เบอร์ไม่พอวันที่หนึ่งวันที่ที่บอกกันน้องเล็กบาร์เบอร์ เปิดร้านตัดผมกูว่าบาร์เบอร์บาร์เบอร์ ไอ้ไรบาร์เบอร์อ๋อ เมียไอ้พูนแก้วชื่อเพ่งไปเป็นคนรับใช้อยู่แก่บ้านพี่สาวเล็กแม่ครัว สาวพี่ อีเพ่งเมียไอ้พูนแก้วก็ชาติซื้อตามใจเขาใช้เลยมันทำทั้งเพ วันนั้นพี่เล็กแม่ครัวว่านี่เพ่ง เวลารีดผ้า ให้ใช้หัวลายนะให้ใช้ควายลายนะ ชูนายเส้นกูซาเล่งครึ่งคืน ไอ้ พี่สาวเล็กว่าเวลารีดผ้าให้ใช้น้ำยาควายลายนะ เมียพูนแก้วว่าได้ ออกจากบ้านให้ เดี๋ยวใจนึ่งจุงหัวลายเข้ามา ถึงคุณนายเล็กขาควายลายไม่มียังแต่หัวลายใช้รีดได้ไหมคะ เมียพูนแก้วอีรีดผ้ากับหัวลายเนี่ย ถึงคุณนายเล็กสั่งแล้ว คุณนายเล็กว่านี่เพ่ง เวลาล้างห้องน้ำอ่ะให้ใช้เป็ดถูนะ ถ้าเราใช้เป็ดถูแล้วห้องน้ำจะสะอาด เมียพูนแก้วพอได้ยินปะนั้นค่ะคุณนายเล็ก เดี๋ยวใจนึ่งทอดกางเกงนอกทอดกางเกงในอก หนังโยงแล้วเอาเป็ดทู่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  วอกตะคว้ามือ ก็ไม่ถึงเป็ดโปรน้ำยาเป็ดโปรแต่คุณนายเล็กว่าเวลาใช้ เวลาล้างห้องน้ำไม่ใช่เป็ดทูอันนี้นึกเข้าใจว่าเป็ดมันหนังย่องทู่ทู่ทู่ จากแกว่าคุณคนดอกอนาเศร้าเป็นล้านนกว่าเลยนี่พ่อรับนะ หูบาดใจห้อง โบนูพามันจะทำเบ้ยเมียพูนแก้วแต่ยกมืออธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ขาช่วยด้วยเถิดนะคะความเจ็บคอยหายไปแต่ความใหญ่คอยเท่าเดิมพ่อ คอยแรง คอยแรงตัวด้อยก็รับมาคืนเดียวนี้นี่ ถ้าว่าก็รับสองคืนกูคอยแรงต่อเช้าแล้ว เปรตอยู่ปานนั้นจะแรง แล้วเรื่องจริงไหมพี่พูนแก้ว2 ปีแล้ว ว่าแต่กูคาดอุ่นว่าแต่กูคาดอุ่นเบอร์มันเมียมันโบกูเลย มันก็หาเท่าได้ ผมอยากที่จะชวนพี่ออกเดินทางกันต่อวันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ ไปเลยน้องออกเดินทางเพื่อว่าไงไกลไปถึงวันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้พี่พูนแก้วพี่เปียกตามผมทางนี้นะเราออกเดินทางสืบหาสถานที่เรียนหนังสือต่อเร็วหน่อยพี่ไป เราตามควายชายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แต่นี่เราอยู่ในป่านี่กูได้ยินเสียงไก่เทือนโรง ไก่เทือนดังเปลือ ว้า อ๋อนี่มึงมีความสามารถทำเสียงสัตว์ได้กูทำเสียงสัตว์ได้ ให้ลองทำเสียงไก่เจเลยสิ ไม่ยะ เสียงไก่อู ไก่ธรรมดา ไก่แจ้ ไก่อู ไก่ธรรมดา มึงอย่าไล่ไก่แรงแต่พัดไทยวินคออยู่นี่กู ใช้ได้ใช้เพลินกูพัดไทยอยู่แค่คอแล้วนี่ โอ้มันได้พี่วืดเสียง สัตว์ หัวไม่เที่ยงไก่นี่ ไก่ไรไก่ดังปนันไก่โทษเลโบอ๋อ มึงทำเที่ยงมาได้ไหมทำได้เที่ยงมา เอามาโพ มาเมีย โอ้ยยัดแม่เหมือนมาจริงไอ้เปรตนี่เว้ย เสียงลูกมา มาพัน อยู่หรือมาพันตัวเย่ยๆเลยรถไวเลอร์มังพิษบูมังแกก็ตายกันมาพันนี่คือพันย่อยไม่ใช่มาบานมาพัน ดูออกมาเร็วดูออกมาเร็วดู เอ๋ อันไหนพอได้หัวมั้งฮะ เหยียดแม่ไม่เพียกปลุกมาออกมาทางเรือแล้วเรียง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตื่นมารู้มั่งมือเนี่ยก็เรียกนั่งเผ็ดเหยียดมาอยู่ <laughs> นัวคุณแต่งเพลงให้นัวเบาปราบ นั่งเผ็ดเหยียดมานั่งอาชีปอหน้าก็ชวนนั่งผัดตัดโดกระดาษไม่พอต้องนั่งทวีซัก โรงให้จบอ่ะคลานโรงกูคอยโรงตัวก็รับตัวแกบุญงานหน้าเราเนาะ <laughs> น้อยไปไหนแหละเพียกเผื่อนมึง กูทำได้พี่ได้เสียงมากก็ทำได้มาพัน มาเบิ้ล ฮะ มาเบิ้ล อยู่หรือมาเบิ้ลย่อยว่ามาพันอะไรมาเบิ้ล ไอ้มาพันกับพันไอ้เบิ้ลกับย่อยว่าเลย มาเส้น ให้แม่มึงเอาเถอะ กูย่อยได้เกียงมาเมื่อในกันย่อยวันนี้กันได้ครอบครัวแม่มึง ผมได้พี่เสียงมู มูไรกันดังพลันมูตุกแทงคอเลย เสียงกบ กบพี่ได้แกดังพนันกบไขว้คว้าเลย ก็แรกกบเป็นกบแกมีชีวิตทำได้ไหมทำกบมีชีวิตทำได้กบเป็นกบมีชีวิต ในลองทำไอ้ที่กบเป็นโอ้ย โอ้ยพี่สารโรจน์ขาเบาๆหน่อยค่ะโอ้ย พี่สารโรจน์โอ้ยพี่สารโรจน์เบาๆหน่อยสิโอ้ยน้องกบเจ็บโอ้ยพี่สารโรจน์ไอ้ร้อย เคยกิ๊กพอโรโซสารโรจน์ชื่อกบมึงอารู้ดีไหมอ่ะ โมจังเว้ย ได้พี่นะดูแม่ครัวว่าโรงรักเพลงไหนนั่งมึง ได้ไหมก็เพลงมา ได้ นั่นเคยกวางเพลงตบมือที่ดิ ไม่รู้กูว่าโตกับขี้รัวไล่คนแล้วจ้าบวน ช่วยทิมตรมซ้ำเลย ไม่ใช่ได้หนังเลยนั่งดีเพราะว่าเจ็บขี้เลยหมดพุง หนังไม่ได้ขี้บิดม้วนหารู้มันกลัวขี้กันนัด เสียงตดทำได้ไหมเสียงตดทำได้ โอ้เก่งมันทำได้ปีนนะโอ้นี่กูความสามารถมา เดี๋ยวคอยร้องอะไรเพลงควังตดก้อน ตดคนยิ่งตดคนชายดังเหมือนกันไหมอ๋อไม่ใช่เหมือนกัน คนชายตดรักทีไม่ใช่บัตรซี่เคย เยอะรูโมงตดพันรังเสียงดังขวังชัด ดังเพื่อตดคนชาย โอ้ ตุนอย่าปืนได้กู้ให้มากเรียงล่วงวันดังน่าเกลียด ดังเพื่อก็ตดคนชาย เยอะรูโบงตดพันรังไม่บัตรซี่เคย อ๋อ เด็กว่าอีไต มันชอบเลยก้องพนัน ถึงตดคนยิ่งได้ไหมได้ตดคนยิ่งคนยิ่งอีตดรักทีบัตรซี่มึงทำเลยร้านโมแม่ครัวเวลาอีตดอันไม่ใช่หันตด เวลาอีตดรักทีเขาเคลื่อนเขาอายเขานีบไม่ใช่หันตดเขาฮิบไว้ ฮิบตดฮิบตดถ้าวัดใส่ลูกนาวไปเขาฮิบแตกกันลูกนาว อัน ดังเพื่อตดคนยิ่ง เดี๋ยวกูทำไม่ดังเพื่อเขา ไอ้มันเลือกเนี่ยที่จริงดังปี๊ด ดังปานนั้นจริงเปล่าวะ เคยมันจะบอกตอนดังพลือ ไอ้เรื่องอันขี้หลัวกับส้มตำแล้วเนี่ย เพลงไรแกมึงไอ้รองลมหายใจปลายดามกว้าน คู่แข่งกับเพลงนั่งเดียว อ๋อแล้วก้องนั่งเดียวลมหายใจปลายดามกว้านก้องกูลมหายใจปลายยอดทอมอ๋อ ชื่อเพลงลมหายใจปลายยอดทอมของหนังน้องเดียวลมหายใจปลายด้ามขวานเพลงนี้แต่งมาแข่งกับหนังเดียว เอาลองดูสิดนตรีขึ้นมาหน่อย นั่งเส้นร้อยแล้ว มือกลองอย่างเด็กพี่น้องอายุที่บอกปีเมียไม่มีที่ชักวาวหน้าทองตึงหมดแล้ว ลมหายใจปลายหยดถมพี่น้องครับสักเพลง ความคิดขัดแย้งเรื่องทอมการแดงชายแดนด้ามขวานพี่น้องเราเดือดร้อนมานานต้องถูกทางการทำลายแล้วนะ ทอมการแดงเรา วัยรุ่นมันเอาผสมกับยา แล้วมันต้มกินหลังลากินกันนักหนากินกันทำไม พวกคนตัดยางพวกทางป่าจ้างต้องมานั่งซึมไม่มีทอมเขียวจึงนั่งตรึมแข้งขามันซึมไม่อยากทำไร หมดเรี่ยวหมดแรงลงแถบลงแดงทำงานไม่ไหว ทางเอ็นใบทอมที่ไหนหน้าตาสดใส ยิ้มด้วยความหวัง ทอมการแดงหวนกับฉลาม ถ้ามีกินได้ทุกยามสามใบงามงามเริ่มมีพลัง ตำรวจหน้าแดงไม่เคยกลัวเกรงขอร้องไม่ควางคนกินทอมเดี๋ยวนี้สิ้นหวังอยากมีพลังพึ่งยาทำใจ เรื่องทอมการแดงไม่อยากอีแลงเจ็บใจหนักหนา ทั้งโรงงานโคลาโคลา ทั้งหลอดไฟฟ้าและยาแก้ไอ อีกยากันยุงเด็กเอามาปรุงด้วยกันใช่ไหม แต่ทอมเป็นของคนไทยต้องมาบรรลัยตายด้วยคมฟาน เสียงโคโค่มาไว้โรงแบบนั่งเอียดหนุ่ยที่ นี่แถวนี้เขวนครับอาจารย์เอียดหนุ่ยมากันดิดนี่อาจารย์นั่งเอียดหนุ่ยโซ่ข่าวหน่อยมาเล่นหมาก มึงในต้านาลูกศิษย์ โรงแบบอาจารย์เอียดที่ ได้ ทบกระเดกวดกับจะลับ ถ้ามีกี่ได้ทุกอย่างถ้าเบยงามงามหรือมีพลัง ตำรวจหน้าแดงไม่เคยกลัวแค่ขอร้องไม่ควางคนกินทอมเดียวดีสิ้นหวังอยากมีพลังพึ่งอย่าทำใจ เรื่องทบคาเด็กเมื่อเยอะอีเล็กเจ็บเจยดักดา ทางลูกงานโคลาโคลาทักโหลดควยคว้าและยาแกเอ่ย อีกยาขาดยุกเด็กเอามาปลูกด้วยการเชยเบยแต่ต้องเป็นของโคเทยต้องบาบาเลยตายด้วยกุมฟาน กูตบเป็นตัวอย่างก็ยังไม่ตบตามมึงเลย ผมนักเรียนดุยโรกาโดยอำเภอเจ้าเวิงจังหวัดนครศรีธรรมราช คืนนี้รู้สึกบายใจพ่อแม่พี่น้องชาวการดินตรงนี้ถูกค่ะนักเรียนก็เคยมาบ่อยช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา ไปอยู่ไหนไปอยู่กับน้องใจยัน ไปทำอัลบั้มโชคได้ดังยังกล่าวอยู่คนเคยนักโดกเดียว ได้ไปเป็นชาติได้นักแล้วแต่ว่าเดียวดอกเดียวอย่าแก้ก่อน เล่นนักเด็กๆไว้นี่นะคุณนั่งซักเอาไหมไม่เอาดอกซัก ใช่ ไหวโยให้ปอดเด็กอบอุ่นแก่ทุกนั้น โรงรักเพลงของเราอาจารย์ฮะ ว่าโรงรักเพลงของเรา ว่าโรงรักแล้วนี่คุยโรงมึงกว้างก่อนสิ ว่าพลือฮะว่าพลือค่ะ เลิกจริงดีแค่จริงพอที่อย่าทำใจร้อนคิดก่อนเลยตา มือกลองรักคนเว้ยต่อเช้า เล่นน้อยอาจารย์ งานปักพวกเล่นแต่มือกลองรักคนนั่งเส้นนะเว้ย เอา <laughs> ชาตินุกได้ตีจริงกูแหละเพียงมึงอยากจะเล่นลึงเว้ย อาจารย์แกชอบยกมากหรือไหม กูไปแล้วไปตามกว่าใจไปแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปกูมีเรื่องเล่าแล้วก็มีคำถาม มีเรื่องเล่ามีคำถามว่าพรือตั้งใจฟังเรื่องเล่ากูดีๆ ว่าพรือมีชายชาวจีนอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อลาวปี คนหนึ่งชื่อลาวไม่ มาเมืองไทยโดยสั้นเรือสำเภา พอถึงกลางทะเลลาวปีพลัดลงไปในเลเคยเป็นคนช่วยลาวปี ลาวไม่ เอามึงตั้งใจฟังที่ มีชายชาวจีนอยู่สองคน คนหนึ่งชื่อลาวปี คนหนึ่งชื่อลาวไม่ มาเมืองไทยโดยสร้างเรือสำเภา พอถึงกลางทะเลลาวปีพลัดลงไปในเลเคยเป็นคนช่วยลาวปี ลาวไม่ เอาแล้วมึงควังอยู่ไหมนี่ ควังอยู่นี่ แล้วเคยช่วยเหลาปีเหลาไม่มีชายชาวจีนสองคน คนหนึ่งชื่อเหลาปี คนหนึ่งชื่อเหลาไม่ มาเมืองไทยโดยสารเรือสำเภาพอถึงกลางทะเลเหลาปีพลัดลงไปในเลเคยเป็นคนช่วยเหลาปีเหลาไม่มีชายชาวจีนพอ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  เหลากันตาย